สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกครับ ทุกท่านนะครับ ผมรู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายคนยังไม่นอนนะครับ มีกี่คนเอ่ยวันนี้ <coughs> อ่ะเข้ามาแล้วหนึ่งคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆอ่ะยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ โอ้ย คนนอนดึก วันนี้เจอคนนอนดึก โอเคครับ ก็ขออนุญาตเนาะ วันนี้ก็จะมีเรื่องนะครับ ต่อกันต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่จะ จะไม่ได้คุยกันละ จะไม่ได้คุยกันหลายวันนะครับ <coughs> นะ <laughs> สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ทักทายกันครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ และพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม การปลูกพริกรูปแบบของสุภชาฟาร์มนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ บอกก่อนว่า <coughs> ไอ คอมเมนต์บางทีผมไม่ได้เข้าไปตอบนะครับ บางทีไม่ไม่มีเวลาเข้าไปตอบนะครับ ก็พยายามจะตอบให้ทั่วๆถึงทุกคนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆหลายคนที่ เอ่อยังให้ความสำคัญนะครับ กันอยู่ตลอดเนาะ คืนนี้เอาเรื่องอะไรดี สวัสดีครับ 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 จะปีใหม่แล้ว <coughs> นะครับ ก็มีโปรโมชั่นแน่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ ในช่วง นะครับ อีกประมาณสัก สองสาม วันนะเนาะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ราคาพริกเป็นยังไงกันบ้างเนาะ สวัสดีครับ พี่ๆ โอเค เดี๋ยวจะมาตามต่อนะครับ ในเรื่องของระบบ นะครับ ที่เราเดิน หนึ่งสี่เจ็ด และ หนึ่งสามห้า ไว้นะครับ เราเดินระบบไว้นะครับ แล้วเราก็ จะทำยังไงต่อนะครับ ในการโยกสารเนาะ นะครับ เรียนรู้ด้วยกันไปครับเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงไว้ในกลุ่มนะ นะ นะครับ ก็ เสร็จจากงานก็เนาะมาพูดคุยกัน ผมรู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เกษตรกรหลายคนก็ใช้เวลา นะครับว่างๆนะครับ ใช้เวลาว่างๆนะครับ มาเข้าเข้ามาคุยกันนะครับ วันนี้ดึกหน่อยไม่เป็นไรเนาะ นะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ระวังตัวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดเนาะ นะครับ ใครทำสวนทำไร่ทำพริกก็ เฮงๆรวยๆกันนะครับ <laughs> แล้วมีของของผมเองก็มีแต่มันน้อยแล้วตอนเนี้ยพริกเหลือน้อยแล้วมันจะลารุ่นแล้วนะครับโอเคนะครับวันนี้เข้าสู่ระบบนะครับ มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของทางรากโดยตรงเลยวันนี้ <coughs> หลังจากที่เราเดินระบบหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ใส่ปุ๋ยหนึ่งครั้งนะครับ เรามาเดินระบบหนึ่งสามห้านะครับแล้วเราก็มาใส่ปุ๋ยอีก หนึ่งครั้งนะครับ นะครับ คราวนี้เราจะใส่ปุ๋ยอะไรอะนะครับ คราวนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ฟังก่อนนะครับว่าลักษณะต้นพืช พอมันได้สักประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันเนี่ย มันเริ่มยังไง นะครับ สองอาทิตย์ <coughs> เดินระบบหนึ่งสามห้าและหนึ่งสี่เจ็ดมันก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วัน ตอนนี้มันก็ใบชุดแรกเริ่มเริ่มยังไงแก่เพสลัดนะครับเริ่มแก่เพสลัด พอแก่เพสลัดเสร็จปุ๊บ มันทำไง มันก็จะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะครับ นะครับคายน้ำ ได้เต็มรูปแบบขึ้นกินอาหารได้เต็มรูปแบบขึ้นนะครับแต่มันจะมีปัญหาในช่วงนี้ถ้าปัจจุบันนะครับณวันเวลานี้ มันจะมีเกี่ยวเรื่องของอากาศหนาวเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ เรื่องของอากาศผมได้ทำคลิปไปครั้งที่แล้วแล้วว่า เขาเรียกทูเบิลสารนะครับ หรือการไฮมิกของสาร ก็เป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าเอายาทุกตัวเพิ่มปริมาณขึ้นไปไม่ได้มีตัวไหนเพิ่มเติม นะปรับตามสถานการณ์นะครับ โรคต่อไปที่จะเข้าเนี่ยในช่วงพริกประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันเนี่ย นะครับมันจะมีการคายกลิ่นของ เอ่อเซลล์ นะครับก็เรียกว่ากลิ่นของพืชเนี่ยมันจะคายออกมาพูดให้ฟังแบบภาษาชาวบ้านแล้วได้เข้าใจเนาะ มันจะคายออกมานะครับ ตามใต้ใบเนี่ยนะใต้ใบพืชนะครับถ้าพริกมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ใช่ไหม ตามใต้ใบพืชพริกมันก็จะงอลงอย่างนี้ใช่ไหมใบมันก็จะนอนลงเงี้ยเนี่ยมันจะมีลักษณะของเพลี้ยอ่อนนะครับเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งนะครับเข้ามาอาศัย นะครับผมต้องบอกว่าในการเดินระบบอ่ะหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสามห้าเนี่ยมันจะช่วยยับยั้งไอ้เรื่องพวกนี้ได้นะ ร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกิดเลยแทบไม่เจอเลยนะถ้าเดินระบบเนี้ยนะครับผมเชื่อได้เลยว่าพริก ตั้งแต่ลงปลูกภายใน สิบห้าถึงหนึ่ง เดือนเนี่ยจะเกิดโรคน้อย อ่ะเรามาคุยกันเกี่ยวของการยกปุ๋ยในครั้งที่สอง <coughs> ต้นพืชนะครับพอมันเริ่มโตขึ้นเนี่ยพอมันเริ่มโตขึ้นใช่ไหม พอมันเริ่มโตขึ้นเสร็จ มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมนะครับ นะครับ มันก็จะเริ่มโต เอ่อ ผิวมันก็จะเริ่มแตกขึ้นเปลี่ยนเซลล์ใบมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูในช่วงหนาวนะครับ น้ำ มีความจำเป็นเพราะอากาศ ชื้น นะครับ เย็นแต่มันระเหยด้ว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 ยแรงลม นะ มันระเหยด้วยแรงลม เข้าใจไหม ลมนะมันพัดอยู่ตลอดเวลา ถ้าบ้านใครแบบมีลมด้วยหนาวด้วยอย่างเงี้ย นะครับ น้ำต้องให้ให้เพียงพอ และแสงแดดมันจะรุนแรงนะครับ แสง ยู วี มันหนักนะ มันหนักมาก เพราะอะไร เพราะว่าสภาวะ เอ่อ ในอากาศมันไม่มี ไม่มี ไม่มีเหมือน เหมือนพวกหมอกเหมือนหรือพวกละอองอะไรที่แบบว่าระเหยขึ้นไปได้ นะครับ มัน มันมีความชื้นน้อย แสงมันก็เลยผ่านได้ ได้มากนะครับ มาก มากที่สุด สำคัญนะครับ ในตัวของ Two Wing ก็ยังพูดถึงในตัวของ Two Wing อยู่เหมือนเดิม กับตัวของนูตแปดนะครับ ช่วย ช่วยในการต้านสภาวะพืชนะครับ ได้อยู่ในระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ คือเราให้น้ำอ่ะ <coughs> ถ้าคนให้สปริงเกอร์ คุณต้องให้เร็วหน่อยนะครับ ให้เร็วหน่อยอย่าให้แดดมันจัดอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ตอนนี้พริกสมมติอายุ สิบห้า วันแล้วใช่ไหม พอมันเริ่มเปลี่ยนต้นเปลี่ยนอะไรเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยละ ทางรากเน้นละ ตอนนี้สำคัญ นะครับ ในรูปแบบของผมเนี่ยผมจะมี สูตรปุ๋ย คือตัว ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ นะครับ ของยาล่ามิล่า หลายคนถามผมเข้ามา อ่ะ วันนี้ผมจะพูดให้เคลียร์นะ ว่าทำไมผมต้องใช้ของยาล่า ที่จริงปุ๋ยมันมีหลายยี่ห้อนะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ให้มีธาตุอาหาร N P ต้องมีละ K ต้องมี โพแทสเซียมและฟอสฟอรัสต้องมี เนื่องจากพริกอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน มันจะสะสมฟอร์มตาดอกและสอนกระตุ้นให้มันมี ตาดอก นะครับ เพื่อมันจะได้สร้างเซลล์ที่จะต้องมีดอก นะครับ สร้างขึ้นไป นุชสองต้องใช้แล้ว ที่ผมบอกในรอบที่ หนึ่งสามห้า ต้องมีนุชสอง เข้าใจไหม เพราะว่าต้องสะสมให้มันรู้จักตัวมันเองอะนะครับ ให้มันพร้อมที่จะตื่นตัวในสภาวะที่เราทำยอดทำดอกตลอดนะครับ พริกระบบผมอะ <coughs> ในระบบของสุปชานะครับ ผมบอกเลยว่าผมจะไม่ ไปใช้ยาอะไรนะ ที่เขาเรียกกันว่าเปิดตาดงตาดอก ไม่มีความจำเป็น นะครับ หลายคนถามผมว่าต้องเปิดตาดอกไหม พริกมันไม่มีตาดอกหรอกครับ ถ้ามันไม่มียอดใหม่มันก็ไม่มีดอก เนี่ย พี่เคยเห็นมันออกอย่างนี้ไหม สมมติต้นอยู่อย่างเงี้ย เออ แล้วดอกมันออกโผล่มาจากต้นมันอะไม่มี ใช่ไหม มันจะต้องมียอดแบบนี้ และจะต้องมีช่อดอกออกมาตรงยอดมัน ใช่ไหม อันนี้คือคุยกันด้วยหลักการและเหตุผลในความเป็นจริงนะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าไปเจอไอ้พ่อค้า พี่ดอกมันไม่ออก ดอกไม่ออก หลายคนงงนะ ดอกมันไม่ออกแล้วทำไม ทำไมน้องสุริยาทำไมต้องบอกให้พี่ไปใส่ปุ๋ย พี่น้องสุริยาทำไมไม่จัดยาที่มัน เอ่อ อะไรนะ หลายคนก็ถามผม ไม่จัดยาเปิดตาดอกให้พี่ เอาง่ายๆ พริกถ้ามันไม่มียอด มันไม่มีดอกนะครับ ผมถึงเน้นปุ๋ยไง ทำไมพริกทำรูปแบบผมมันต่อยอดตลอด เพราะผมไม่เคยหยุดตัวไนโตรเจนนะครับ ตัวไนโตรเจนคือตัว N เนี่ยแหละ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพียงพอนะครับ คืออยู่ในระดับ ห้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กินได้ทั้งราก และยิ่งผสมโอเมร่าไปนี่คือเพียงพอมากเลย มี เอ็น พี มีฟอสฟอรัส และไม่มีโพแทสเซียม สองตัวเนี้ย มันกระตุ้นให้พืชอ่ะ เพื่อที่จะสะสมอาหารแล้วนะครับ หลังจากอายุ สามสิบ วันน่ะ มันจะเริ่มมีช่อกิ่งขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เรามาใส่ปุ๋ยขึ้นรอบที่สอง ใส่ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ หยุด สี่หกศูนย์ศูนย์ ในอัตรานะครับ สี่ กิโลต่อ หนึ่ง ไร่ในสเปค สองพันห้าร้อย ต้น ถ้า สามพัน ต้นนะครับ ใน หนึ่ง ไร่ให้ใส่ ห้า กิโลถึง หก กิโลนะ นะครับ มันเพียงพอนะครับสำหรับพริกเล็กๆแค่นี้นะ พอพริกได้อายุ ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วัน ทำอะไรอ่ะ ตอนเนี้ย พอพริก สิบสี่ สิบห้า วัน สิบสี่ สิบห้า วันเสร็จใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขึ้นปุ๋ยรอบที่สอง คือ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ นะ จดนะครับ พยายามจด พยายามจำนะครับ เพราะว่ารายละเอียดบางทีผม ผมไม่ได้มาตอบทีละคนอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เราต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ บางทีลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามจะทำคลิปให้ ให้ ให้ดูแบบเข้าใจกัน ใส่ปุ๋ยนะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตรงกับอายุ สิบเจ็ด วัน หลังที่ สิบเจ็ด ปุ๊บ พอเราใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บ สิบแปด สิบเก้า เรามาเริ่มนับระบบ หนึ่ง สี่ เจ็ด ใหม่ อ่ะ สิบเก้า จะต้องฉีดอะไรนะครับ สิบห้า วัน สิบห้า วันฉีดมาแล้วใช่ไหม พอถึงอายุ สิบห้า วันมาใส่ปุ๋ย สิบหก สิบเจ็ด ใส่ปุ๋ยไปสองวัน ขึ้นปุ๋ยเสร็จเรียบร้อย วันที่ สิบเจ็ด พัก สิบ พักสองวัน สิบแปด สิบเก้า พักสองวัน พักสองวันเสร็จปุ๊บ วันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ เช้า อ่ะ เริ่มเข้าระบบ หนึ่ง สี่ เจ็ด พริกก็จะได้ยี่สิบวัน <coughs> ตาม step นะครับตอนนี้ มาคุยกันถึงเรื่องของชุดบำรุงชุดบำรุงมีอะไรบ้างนุชหนึ่งนุชสองนุชแปด นะครับตัวละ ห้าซีซี จัดเต็มแล้วตอนนี้ นะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร วิงนะครับอัตรา ห้าซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรใส่เข้าไปพร้อมกัน นะครับตัวทูวิงเอาออก ผนังมันหนาแล้วนะครับเราจะทำสาวนี่เราไม่ต้องการให้ผนังพืชหนา ใช่ไหมเราไม่ต้องให้เขาผนังหนาผนังเซลล์แล้วคนก็ถามว่าแล้วทูวิงมันต้านร้อนต้านหนาวนี่จะเป็นต้องใส่ไหม หยุด เพราะมันมีตัวโพแทสเซียม นะครับ นะครับมีทางลากอยู่ เราใส่ปุ๋ยไปไง เอ็น พี นะครับมันสะสมฟอร์มตาดอกสะสมฟอร์มตาดอกก็เท่ากับว่าตัวเองของมันเนี่ย ผนังของมันเนี่ยหนา เพื่อที่จะสร้างดอก มันกินแป้งกันไปอิ่มอะไรประมาณนั้น นะครับอธิบายให้เข้าใจกันคร่าวๆแบบนี้จะได้เข้าใจ นะครับ ต่อไป พอเราใส่ชุดบำรุง นุชหนึ่งสองแปดวิง นะครับตอนนี้บอมมาแล้ว นะครับพริกที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสใบเหลืองเนี่ย มันเกิดจากพาหะส่วนมากจะเป็นแมลงหวี่ขาว นะครับจะเกิดจากแมลงหวี่ขาว พออายุมันได้สักประมาณยี่สิบวันเนี่ย นะครับถ้าคุณกำจัดเกี่ยวกับเรื่องของเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยจักจั่นเพี้ยอะไรก็แล้วแต่แมลงหวี่ขาวหรืออะไรไม่หายเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการใบเหลือง นะครับใบเหลือง พอมันเกิดอาการใบเหลืองเนี่ยมันก็จะเกิดอาการลามของไวรัสลุกลาม สามารถลุกลามต้นหนึ่งไปสู่อีกต้นหนึ่งได้สาเหตุเกิดจากพาหะและแมลงนะครับเกิดจากพาหะแมลงหวี่ขาวนี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันถึงเรื่องตัวนั้นเอาเรื่องของการคุมก่อน นะครับยาแมลงจะใช้อะไร นะครับ ในช่วงพริกอายุประมาณ เอ่อยี่สิบวัน ฉีดครั้งแรกเข้าระบบหนึ่งสี่เจ็ดยาแมลงมาใช้ฟิโพรนิน นะครับบวกอะไร โปรฟิต ฟิโพรนินใส่ยี่สิบซีซีนะครับอัตรายี่สิบซีซีฟิโพรนินต้องใช้ก่อนนะ เพราะอะไรฟิโพรนินเก่ง นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อถ้าเป็นตัวของผมฟิโพรนินตัวผมเนี่ยจะเก่งเกี่ยวเรื่องเพี้ยไฟด้วย นะครับแล้วก็ไหล นะครับเก่งฟิโพรนินที่ผมจัดเพราะว่าฟิโพรนินเนี่ยมันมีหลายตัว ฟิโพรนินฆ่าหนอนก็มีฟิโพรนินฆ่าไรก็มีฟิโพรนินฆ่าปวกฆ่าอะไรก็มีแต่ฟิโพรนินที่ผมจัดเนี่ยคือตัวของ เวปเปอร์ตัวนี้เก่ง นะครับไม่ต้องไปใส่พวกไพริดาเบนเลย <coughs> เอาง่ายๆระบบผม ไม่มี ไม่มีอยู่ในสารระบบไพริดาเบนค่าไร นะครับในเมื่อคุณคุมเกี่ยวกับเรื่องของไรได้ คุณคุมเกี่ยวกับเรื่องของเพี้ยได้เพี้ยมันจะมาก่อนไรทุกที อันนี้คือวัฏจักรของพืชนะครับ เพี้ยต้องเข้าก่อน พอเพี้ยมันปล่อยมูลปล่อยอะไรมันเกิดปัญหาไรมันจะตามมานะครับ เอาง่ายๆให้คิดแค่นี้นะครับพื้นฐาน ที่พี่ๆเพื่อนๆต้องต้องรู้อันนี้คือระบบของผมนะในส่วนตัวนะครับ พอมันพันเข้ามาเสร็จปุ๊บ เนี่ยปัญหาเนี่ยคือเราจะใช้ยาตัวนี้ฉีดไปก่อน ตัวของ Profit สิบห้าซีซี น้ำยี่สิบลิตรผสมใหม่ นะเอาน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็มาผสมในถังใหม่ ไม่ต้องไปใส่ถังใหญ่อย่างที่ผมบอกลองปรับดูนะครับมันจะดีแล้วก็มีความเสถียรภาพสูงนะครับในการที่เราผสมยาแต่ละครั้งเนาะ ต่อไปเราก็ ฉีดระบบหนึ่งสี่เจ็ด อ่ะ <coughs> เข้าเสร็จปุ๊บอีตาเนี้ย มาเข้าวันที่สี่เลย วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ไปเจออีกทีวันที่ยี่สิบสี่ อ่ายี่สิบสี่ใช้เหมือนเดิม นุชหนึ่งสองแปด แต่ปรับอัตราลงเหลือตัวละสี่ซีซี นะครับสาเหตุเนื่องจากทำไมต้องเอาแค่สี่ซีซีอ่ะ เพราะเราจะรูดแขนงแล้ว นะครับฉีดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราไม่อยากให้กิ่งมัน เหนียว เอาง่ายๆลงลดปริมาณตัวบำรุงทั้งหมดลงนะครับ ซูเปอร์วิงนะครับ ขยายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพยา ขยายและวิตามินที่มันมีความจำเป็นใส่ไปสิบ นุชหนึ่งสี่นุชสองสี่นุชแปดสี่ ซูเปอร์วิงใส่สิบ นะครับ ทูวิงไม่ใส่บอมไวรัสต้องใส่นะครับเพราะเราเตรียมต้นจะทำสาวแล้ว นะ อ่าพลิกได้ยี่สิบสี่วันยาแมลงใช้อะไรคาร์โบซัลแฟนบวกอิมิดาคลอฟิด นะครับ เพี้ยไฟลายแดงแมลงหวี่ขาวโดนไปแล้วชุดแรก ต่อไปมาเพี้ยจักจั่น นะครับหนอนชอนใบ นะครับใช้อิมิดาโคฟิด ผสมกับคาร์โบซัลแฟนพอ นะครับ วันที่สี่ฉีดแค่นี้ อ่ะไอ้คาร์โบซัลแฟนเดี๋ยวก่อนบอกก่อนใส่สามสิบ นะครับสารตัวนี้ปีหน้าจะไม่มีการได้ใช้เลยนะตัวคาร์โบเนี่ยนะครับถูกระงับการใช้นะครับจะเป็นเหมือนประเภทเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อยาเกี่ยวกับเรื่องของพวก ไอ้พวกเหมือนยาฆ่าหญ้านะครับเหมือนพวกพาราคอตพวกอะไรเงี้ยจะไม่มีการใช้แล้วพวกตัวคาโบเดี๋ยวต้องแจ้งเพื่อนๆเกษตรกรให้ให้เข้าใจกันก่อน <coughs> แต่ปีนี้ยังใช้ได้ก็คือเอามาพูดให้ฟังก่อน นะครับเดี๋ยวการปรับเปลี่ยนสารก็เดี๋ยวจะพูดต่อไปให้ฟังทีละขั้นตอนเนาะตามวาระเวลาเราดีกว่ามันจะเข้าใจง่ายนะครับ อ่ะครั้งที่สี่ฉีดแค่นี้ ต่อไป พริกอายุยี่สิบสี่วัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพริกได้ยี่สิบเจ็ดวัน เดินเดิน <coughs> เดินต่อเป็นยี่สิบเจ็ด คือเข้าระบบหนึ่งสี่เจ็ดตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ ฉีดอะไรตอนนี้ ฉีดนุชหนึ่ง นะครับห้าซีซี เพิ่มความเสถียรนุชสอง ห้าซีซีนุชแปดใส่ห้าซีซี ซูเปอร์วิงสิบ ยืนพื้นสิบก่อนนะซูเปอร์วิงนะครับบอม สี่สิบซีซีนะครับ ยาแมลงนะครับตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นตัวของยาหนอนด้วย นะครับยาหนอนผมจะใช้นะครับ นี่ให้ดูดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ให้ดู นะครับนี่ ตัวเนี้ย ไม่บอกว่าชื่ออะไรเดี๋ยวมาบอกตอนหลัง เดี๋ยวพี่เซนให้ดูตอนหลังโอเคใส่ยาหนอนเข้าไปนะครับตัวนี้สิบซีซีนะครับและใส่ฟิโพรนิน นะครับใส่ฟิโพรนิน <coughs> สามสิบซีซี ฉีดพ่นครับ เรียบร้อยนะครับ พอพริกได้อายุยี่สิบเจ็ดวันนะครับพักเลยตอนนี้วันที่ยี่สิบแปดเช้างดน้ำนะครับงดน้ำให้พริกกิน ยาหนอนเราเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ใช่ไหมโอ้ย ยาหนอนเราเพิ่มตัวนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม เนี่ยมันจะมีฝาตวงนะครับอันนี้ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามกันเนาะว่ามันคือยาอะไรเนาะ ตัวเนี้ยเก่งครับเก่งกับหนอนม้วนใบใยผักเนี่ยนะครับ มันประสิทธิภาพพอกับลิดอิดแต่ว่ามันเป็นยาที่ใช้สลับกับลิดอิดนะครับ นะครับไอ้ส่วนตัวของฟ้าได้อย่าเพิ่งไปพูดกับเขาตัวนั้นมันเป็นตัวที่มันกวาดล้างนะครับเหมือนระดับนิวเคลียร์ นะครับ ปุ๊บพอเราฉีดเสร็จ วันที่ยี่สิบแปด ตอนเช้าเราก็งดน้ำเลย ไม่ต้องให้น้ำสาเหตุเนื่องจากอะไรให้พืชกินอาหารทางใบได้เต็มที่ที่สุด ดูดอาหารเข้าลำเซลล์ลำต้นลำเซลล์เขาจนแบบ อิ่มอุดมสมบูรณ์อะสังเคราะห์แสงเหี่ยวหน่อยช่างมัน นะครับ นะครับวันที่ยี่สิบแปดหยุดมาให้น้ำวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าพริกมันก็โตแล้วแหละตอนเนี้ย นะครับความสูงก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเซนเนาะยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนสูงอะสูงอยู่นะครับมันความสูงก็ประมาณเนี้ยเนาะเอาง่ายๆก็คือประมาณนี้ ประมาณเกือบคืบเราละถ้าเป็นสายพันธุ์เกี่ยวกับทั่วไปก็จะจะโตเล็กหน่อยช้าหน่อยแต่ว่าแขนงข้างๆเขาจะเยอะอย่างเงี้ยเยอะๆๆออกมาอย่างเงี้ย นะครับ นะครับแล้วก็ลูดออก นะครับพอวันที่สามสิบสมมติสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี้ยพี่อายุสามสิบกว่าวันบางทีมันอาจจะช้าหน่อย ก็ไปรอทำทีหลังแต่คือถ้าผมเดินตามระบบแล้วผมมั่นใจว่าพี่กับมันจะได้ทำสาวในช่วงอายุประมาณสามสิบวันไม่เกินสามสิบห้านะครับติงต่างแบบนี้เนาะ นะครับหลังจากทำสาวเสร็จ นะครับเดี๋ยว ครั้งต่อไปจะมาบอกว่าโยกยาเป็นระบบไหนต่อ นะครับเขาเรียกว่ายากวาดนะครับยากวาดชุดยากวาดก็เดี๋ยวผมจะมาสอนเนาะ ว่ามันใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคไหมวันนี้พอจะเข้าใจไหม นะครับในเรื่องของการเดินระบบหนึ่งสี่เจ็ด นะครับแล้วก็ให้ปุ๋ย ครั้งหนึ่งเดินหนึ่งสามห้าให้ปุ๋ยหนึ่งครั้ง นะครับหนึ่งสามห้าให้ปุ๋ยขึ้นปุ๋ยรอบที่สองเสร็จใส่ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ใช่ไหมแล้วก็มาเดินระบบหนึ่งสี่เจ็ดต่อนะครับ เนาะพอเข้าใจเนาะ มันมันค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวสารอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันเยอะเกินไปก็ นะครับคำถามบางทีก็พยายามจะตอบให้ทั่วถึงทุกคนนะครับ นะครับ นะก็อย่าอย่าอย่าน้อยใจนะครับบางทีตอบคำถามช้าอะไรเงี้ยหรือตอบคอมเมนต์ช้าอะไรเงี้ยบางพี่บางคนก็โมโหนะ เงียบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ผมก็พยายามมาแหละนะครับบางทีเฟซมันแหลกมั่งอะไรมั่งอะไรก็ต้องเข้าใจกันเนาะ เราก็พยายามมาพูดมาคุยกันในเรื่องของ ของการทำในรูปแบบของเราให้มันเกิดประโยชน์นะครับจริงๆนะครับ เนาะเดี๋ยวต่อไปนะครับในระบบ ในระบบต่อจากเนี้ย นะครับหลังจากทำสาวพริกเนี่ย เราจะมาใช้ยาอะไรฉีดและจะเดินปุ๋ยในรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะบอกเลยนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ไปลงแปลงใหม่ แล้วก็จะไปรีวิวในแปลงใหม่ให้อีก ก็เรียกว่าคูณสองคูณสอง นะครับ คูณสองเอาให้แน่นเลยครับเอาให้ปึกเลยครับในเรื่องของการทำพริกนะครับ เนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับนะ เกี่ยวกับรูปแบบผลิตภัณฑ์เหมือนเดิมนะครับ ซูเปอร์วิงและทูวิงและโอเมล่านะครับก็เป็นยาของค่ายของสุภชานะครับ ส่วนนุชฟลายก็เป็นยาที่ผมใช้นะครับกันยาวนานนะครับ ส่วนบอมไวรัสก็เป็นยาที่ผมใช้ของเขามายาวนานนะครับ ทุกตัวนะครับที่ ที่ผมแนะนำหรือผมพูดออกมาเนี่ย มันผ่านการใช้นะครับ ใช้แล้วใช้ซ้ำใช้แล้วปรับดูนู่นนี่นั่น จนมันนิ่งนะครับไม่ใช่ว่าผมเพิ่งจะมาเริ่มทำแล้วมาแนะนำนะครับไม่ใช่เพราะรูปแบบทุกวันนี้คือผมทำเนี่ย เนี่ยบันทึกไว้ทุกอย่าง นะครับด้วยตัวผมเองแล้วก็ ข้อมูลหลายๆอย่างคือเราสามารถที่จะเผยแพร่ นะครับหลายคนก็ถามผมว่า คือต้องสมัครสมาชิกไหมคือต้องเข้ามาในกลุ่มเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายครับ นะครับ นะครับเป็นการให้ความรู้แบบ ตรงเลยโดยตรงนะครับ เนาะทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะครับที่จะ ใช้รูปแบบไหนระบบ หลายบริษัทก็มีครับตามรูปแบบใครรูปแบบมันแต่คือว่า รูปแบบผมนะผมบอกได้เลยว่า ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันนะครับคุ้มค่านะครับแล้วก็ประหยัด นะครับประหยัดถึงกับ ยังไงอะจริงๆอะ คือเพราะเราเราได้เราได้ใช้อะนะครับผลิตภัณฑ์เราจะเข้าใจว่า มันไปต่อได้ไหมมันดีไหมและมัน มันจบไหมอะไรอย่างเงี้ยสมมติผมส่งยาไปตัวหนึ่งเนี่ย ผมต้องถามว่า พริกมันเป็นยังไง พริกมันระยะไหนมันเป็นยังไงมันคือว่ามันเกิดจากอะไรนะครับโรคนะมันจะมองแบบคล้ายคลึงกันมากนะครับ มันจะดูแบบคล้ายคลึงกันมากนะผมบอกได้เลยนะครับทุกวันนี้ อย่างโรคเอ่ออย่างแมลงวันทองเนี่ย เมล็ดเน่าเมล็ดอะไรเงี้ยคือ คือถ้าคนที่แบบ เป็นมือใหม่อ่ะผมผมเข้าใจนะความรู้สึกเนี่ย ไปเจอแบบโห มันเน่า ไปเอาเมล็ดให้ร้านดูเงี้ย เป็นโรคเชื้อราอะไรเสียเงินโดยที่แบบไม่ได้มีประโยชน์นะครับ นะครับ ผมพยายามนะพยายามที่จะแบบอยากให้เข้าใจเลยรู้บางอย่างที่ตอบไปในคอมเมนต์น่ะไม่ใช่ว่าผมจะเก่งจะเหนืออะไรกว่าคนอื่นหรอกแต่คือทุกอย่างคือมันเกิดจากประสบการณ์และการสังเกต นะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนนะเก่ง เก่งอยู่แล้วบางคนเก่งกว่าผมอีกบอกเลย นะ ใช่ไหม ถ้าถ้าพี่ไม่เก่งปลูกพริกไม่โตใช่ไหม นะ ปลูกโตแล้วก็ต้องปรับกันนะเนาะ ใช่ไหมว่าปรับยังไงเนาะแต่วันนี้ก็ขอฝากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินระบบ นะครับ โอ้ก็ยังรอดูกันเนาะ <laughs> นะครับโอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ